คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำพูดคำหยาบ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมโดยเด็ดขาด การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ
สวัสดีนะครับนาย FC ของพี่คิงทุกท่านนะครับอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะครับนะกับช่องคิงโพดำเช่นเคยนะจ๊ะนะก็ Good morning ทักทายกันก่อนนะวันนี้วันจันทร์นะ เปิดสัปดาห์กันมาโอเคก็อยู่กับพี่คิงในช่วงเวลาของ Lucky Time เช่นเคยนะ PG 4 เกมตามนี้เลย Joker 4 เกมแล้วก็ PP 4 เกมนะอ่ะ เมื่อวานคุณเบนซ์สปอร์ตบอกสาวทัพมาดีใช่ไหม เมื่อวานพี่คิงว่าจะเล่นแล้วแต่เดี๋ยว อะไรเขาตาแป๊บนึง พี่คิงจะเล่นแล้วเมื่อวานแต่พี่คิงยุ่งๆเมื่อวานก็เลยไม่ได้เล่นนะ รับปากไว้แล้วว่าเดี๋ยววันนี้ลองดูให้เห็นบอกว่าช่วงนี้สาวถ้ำมาแตกแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะอ่ะก็เปิด Lucky Time มาได้ สักพักใหญ่ๆนะก็ยังเห็นไม่มีใครยังไม่ได้เห็นมีใครไปลองกันเลยนะสาวถ้ำ ไม่รู้ว่ามันมาดีหรือเปล่าเดี๋ยวพี่คิงให้ดูบรรยากาศในกลุ่มสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะ นี่มีคนไปลองแล้ว หนึ่งคน <laughs> ก็ เหมือนรอบเช้าจะวันนี้วันจันทร์ด้วยเนาะก็ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะก็ให้ดูบรรยากาศในกลุ่มสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะ นาผีมาดูโอโจโอโจโอ้แม่เจ้า วายเบนิโต้นี่เราไม่ได้ไปกันนานมากเดี๋ยวต้องหาโอกาสไปลองสักรอบหนึ่งนะ แล้วก็รอบเช้านี่8 โมงกว่ารู้สึกว่าสาวถ้ำโอเคอยู่นะเห็นพี่คี morning ไปแล้วรอบเช้านะ มาดูบรรยากาศในกลุ่มสักนิดนึงก่อนที่เราจะลองสาวถ้ำจะดูว่ามันมาดีเหมือนที่คุณเบนซ์บอกนะว่ามาดีจริงเปล่าวะ เห็นบอกว่าตัวใหญ่ๆลงเต็มกระดานเลยพี่คิง ต้องไปลอง อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะกับรอบเช้าวันนี้ ล่าสุดตอนนี้สมาชิกของเราปาไป 5,630 แล้วอู้ พอสมควรเมื่อวาน 20 ต้นๆ 22 23 เนี่ยพี่คิงจำไม่ได้ประมาณนั้นนะโอเคคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มก็คอมเมนต์แรกแล้วกันนะครับนะมาลองดูกันว่าวันจันทร์วันนี้สาวถ้ำอยู่ในช่วง Lucky Time จะโอเคหรือเปล่าจะมาดีสมคำล่ำลือไหมไป อ่ะ500มาลอง test กันดูในช่วง Lucky Time นะวันนี้จะอยู่หรือเปล่านะ ดูกันว่าสาวถ้ำจะมาดีจริงไหมเห็นบอกว่า combo โบปามากอุ้ยไปเปิดมาเจเต็มกระดานเลยเว้ย แต่เดี๋ยวก่อน6หมุน โอ้โหโอ้โห เปิดโทโบแล้วยิ่งไหลเลย มาวายตั้ง2ดอกอย่างนี้อุ้ยมาดอกแรก เฮ้ยตัวใหญ่มาดีดูอุ้ย ได้อยู่นะ อุ้ย15 บาทยังไง เปิดมา135ถือว่าโอเคอยู่ ยังไง ได้อยู่นะ combo ค่อนข้างจะโอเคนะ ถึงจะมาตัวเล็กๆแต่พี่จริงเห็นมันมาบ่อยอยู่แต่คำนวณก็ ไม่กล้าพูดเต็มปากว่ามาดีไหมนะ ก็ยังโอเคอยู่แหละ ถ้าเท่าที่ดูนะถ้าเรายังไม่ขาดทุนพี่คิงก็ว่ายังโอเคอยู่ <laughs> โอเควายตั้ง2ตัวอย่างนี้10สวยโอ้โหแม่งเอ้ยถ้าด้านในมีอย่างนี้10ขยับมา อู้หูยตัวใหญ่มาดีอุ้ยอุ้ย อุ้ย อู้ อุ้ย 671K ดูแตกนอกอุ้ย โอ้ยคุณเบนซ์บอกพี่คิงแม่งตัวใหญ่จ่ายดีเอ้ย มาจริง เอ้ย เดี๋ยวดูหน่อยเด้วันนี้ เอ้ยแต่เปิดมาสวยมากดูคอมโบตุ้มตุ้มแม่ง วายมาตั้งเยอะ ด้านนอกโอเคอยู่นะด้านนอกโอเคเลยด้านนอกโอเคเลยจ่ายเบ็ด6จ่าย600กว่านี่คือแบบไม่ธรรมดานะพูดเลย แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะเข้าฟรีง่ายหรือเปล่ารอบที่แล้วพี่คิงมาเข้าฟรีค่อนข้างจะง่ายนะแต่ก็จ่ายยากอยู่พอสมควรรอบที่แล้วพี่คิงมารู้สึกว่าจะเข้าฟรีติดติดกัน 2-3 ครั้งได้แต่เท่าที่ดูวันนี้60หมุนผ่านไปยังไม่มีวี่แวว แต่ยังไม่ขาดทุนก็ถือว่าโอเคอยู่ในเกณฑ์รับได้อยู่นะ เดี๋ยวถ้าขาดทุนค่อยด่าตอนนี้ยังไม่ขาดทุนขอดู ท่าทีก่อน ยังไง วายตั้งโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งดูว่าตัวใหญ่มาเยอะจริง ดูคูณ2อุ้ย ลายมาสวยนะวันนี้นะลายมาเต็มกระดานเกือบทุกรอบเลยนะเวลาจับ แต่ถ้าว่าวแม่งก็ว่าวยาว ดู10ช่องหนึ่งมาไม่มา ได้อยู่ได้อยู่ ยังอยู่900นี่แหละยังไม่ไปไหน เค10ช่อง3ไม่มาคิวเฉย โอ้โห90หมุนผ่านไป กูยังไม่ได้เข้าฟรี เอ้ยวันนี้จะไม่ได้เข้าฟรีเลยเหรอ ปะโธ่ เอช่องหนึ่ง มา โอ้ย โอ้โหโอ้โหเบ็ด12ดูดอยู่นะ เบ็ด12ค่อนข้างจะดูดอยู่นะดูโอ้โห เค โอ้ยเริ่มไม่ค่อยดีเบ็ด12เริ่มไม่ค่อยดี โอ้ยเป็นร้อยหมุนแล้วนะเอาจริงไม่มีให้เข้าไม่มีให้ลุ้นเข้าฟรีเลยนะ ดู โอ้เบ็ด12ดูดยับเลย โอ้โห120หมุนไม่มีได้ลุ้นสักรอบนะ โอ้ย โอ้นี้ทำไมเข้าฟรียากเข้าฟรีเย็น โอ้ คิว เอช่องหนึ่งมา โอ้ยไป12เล่นกูแล้วเมื่อกี้ ผมแม่งดูดไป400ดูมาเบ็ด10เอาคืนมาหน่อยลูก10ช่องหนึ่งฟลับ วายมาทำพ่อมึงเลย ไอ้เขียว โอ้โธ เขียวมาลูกมาเขียวมาลูกมาโอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยังอยู่ใน600ยังถือว่ายังไม่น่าเกลียด อย่าต่ำกว่า500ลูก โอ้ย โอ้ทำไปทำมาดูกลับมาเท่าทุนเชย ผมไม่มีลุ้นเข้าฟรีเลยวันนี้ไม่มีเลยนะเอาจริงดูนี่จะครบ150หมุนแล้วเนี่ย เราเล่นรอบละ30 auto ทีละ30 30เนี่ยเห็นไหมโอ้150หมุนไม่มีสักดอกเลยที่ลุ้นเข้าฟรีดู เอาไป8แล้วกัน โอ้ย โอ้เมื่อกี้ได้600-700ดีๆ โอ้พอบทจะรูดก็รูดยาวเลยตั้งแต่เป็น12เมื่อกี้ ยังไงโอ้โห มาหน่อยลูก อย่างเงียบ มาแบบนี้อีกแล้ว โอ้โหช่วงนี้เข้าฟรีแต่ละทีต้องตึ้งเดียว4ตัวเลยนะ มาหน่อย โอ้แล้วมาดูด้านในว่าด้านในจะจ่ายหรือเปล่า รอบที่แล้วเรามาจ่ายเกลือมาก พูดเลยว่าเกลือมาก ยังไง มีอะไรบ้างโอ้โห เอมาเคช่องหนึ่งขยับมา เคมาเก็บเล็กผสมน้อยก่อน คูณ12แล้วลูกเหลือ5หมุนขอแบบดอกใหญ่ๆเค30ก็เอาหมดกลัวหมดจังหวะนี้ ยังไงมีต่อไหมเค โอ้โหเหลือ2หมุนขอตัวใหญ่ๆหน่อย เข้าฟรีเข้าฟรี เข้าฟรีต้อนรับวันจันทร์หน่อยเพื่อน เข้าฟรีต้อนรับวันจันทร์หน่อย ตึ้ง ตึ้งหน้ากูเลยโอ้โหเงียบกริบ ต้องอย่างนั้นเขียวรอสวยสวยอู้หูมาไปเฮ้ย ดู โอ้ยเฮ้ยวันนี้ด้านในจ่ายเว้ยเฮ้ย โอ้โหเบ็ด8จ่าย1,000ได้อยู่วันนี้ของฟรีให้เว้ย โอ้โหวันนี้ของฟรีไม่เกลือ โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วตึ้งตึ้งตึ้งโอ้โห โอ้ยแต่ได้แล้วโอ้ยดู โอเค very good โอ้ยวันนี้แสดงว่าด้านในจ่ายนะ แสดงว่าด้านในจ่ายวันนี้ดูดอกเมื่อกี้ดิ bet 8ได้1,000ถือว่าโอเคนะ bet 8ซื้อ400ใช่ไหมกูจำผิดไหมbet 8รู้สึกว่าจะซื้อ400ได้อยู่นะ ลองซื้อดูไหม มา ต้องลองของนี้ต้องลอง มา สักนิดสักหน่อยวันนี้เช้านี้ขอสักนิดพอ นั่นแหละมาแล้วดอกแรกยังไงวายโอ้โห โอเคมาคูณไปก่อนเก็บคูณไปก่อน คูณ6แล้ว ไอ้เขียวสวยคิวช่องหนึ่งมาคิวช่องหนึ่งมาสวยอุ้ยวายตั้งดอกนี้มีไม่มีเอ้ยได้เจอยู่ มีอะไรมั่งโอ้โหวายแม่งมาอยู่ด้านหลังนู่น188เคคูณ12แล้วได้อยู่ได้อยู่ ยังไงลูก ไอ้แดงไอ้ทองได้หมดไอ้ทอง บับโอ้โหมา ไอ้แดงช่องหนึ่งตกมาจะน่ารักไม่มาโอ้ย เค379คูณ18แล้วเพื่อน เลข4หมุนขออีกสักนิด ขออีกสักนิด โอ้อีกสักนิด สักนิดนะเฮ้ย โอ้ยวันนี้ได้ลุ้นได้ลุ้น โอ้ แม่งวันนี้ฟรีในมา2รอบ โอ้โหแม่ง4ไม้สุดท้ายว่าหมด โอเค603พอโอ้สาวถ้ำแม่งยังแข็งอยู่โอเคไม่ต่อแล้วนะครับนะกำไร1,000พอสาวถ้ำพี่คิงไม่ค่อยอยากจะหักผมเล่นเท่าไหร่เพราะว่าเกมแม่งค่อนข้างจะแข็งจากที่ดูนะเมื่อกี้เกือบจะไม่รอดโชคดีที่เข้าฟรีไปรอบเมื่อกี้แล้วก็เราได้คืนมา 1,000 แล้วเราซื้อกำไร200ถือว่าได้อยู่แหละนะด้านในแต่พี่คิงขออนุญาตไม่ต่อแล้วช่วงนี้ค่อนข้างจะแข็งอยากเก็บทุนไว้เล่นเกมอื่นดีกว่านะเดี๋ยวไปต่อเกมอื่นแล้วกันเนาะโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยและเช่นเคยนะไม่แนะนำไม่เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณคุณเบนซ์สปอร์ตมากๆที่มาแนะนำนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเล่นเกมอะไรก็รอดูแล้วกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจุ๊บๆ